งัดลอยเลยครับ โอ้ไม้เดียวจริงๆครับ เห็นมีร่มๆอยู่ตียัดใส่ดูครับ โอ้ไซส์ดีด้วยครับ เนี่ยครับ ดันโลอีกแล้วครับตัวนี้ กัดเป็น เทอโรสีดำนะครับ ส่งสายเนียนๆนะครับ สุดซอยอีกแล้วครับ ก็ กับสภาพหมายนะครับช่วงแดดแรงๆแบบนี้ก็ เลือกสุ่มตีเอานะครับตาม ช่องตาม ชายที่ มันมีร่มหน่อยนะครับปลามันก็จะชอบอ่า ซุกอยู่ตามร่มๆนะครับก็ ถือว่าได้ผลนะครับกับสภาพหมายคลองธรรมชาตินะครับน้ำค่อนข้างดีด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับ กบยางเทอโรสีดำนะครับฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับสุดยอดครับ